ในสัปดาห์ที่6พระพุทธองค์เสด็จไปประทับเสวยมุติสุขที่ใต้ต้นมุจลิน ตลอดสัปดาห์นั้น มีฝนตกพรำตลอดเวลา พญานาคชื่อมุจลินทนาคราช เกิดศรัทธาจึงเข้าไปใกล้ แล้วเลื้อรอบพระพุทธองค์เป็นขนบ แล้วแผ่พังพานอยู่เหนือพระเศียร ป้องกันลมและฝน มิให้ตกต้องพระวรกายได้ ครั้นลมและฝนสงบแล้วก็คลายขนดออก แปลงเป็นมานพน้อย เฝ้าถวายบังคมพระพุทธองค์
ข้าพระพุทธเจ้า มุจลินนาคราช ขอถวายอภิวาทต่อพระพุทธองค์
ความสงัดเป็นความสุขของบุคคลผู้มีธรรม ความยินดีในที่สงัด ความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ความปราศจากความกำหนัด การพ้นจากกามทั้งปวงเสียได้ เป็นความสุขที่ประเสริฐในโลก การกำจัดความถือตัวตน เป็นความสุขอย่างยิ่ง
พระพุทธองค์เสวยวิมุตติสุขมาตลอด7 สัปดาห์ ยังไม่ได้เสวยพระกยาหาร ข้าพระองค์จึงได้นำผลสมอที่เป็นทิพยโอสถจากเทวโลก มาน้อมถวาย ขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิด
พาณิชย์ทั้งสองนี้เคยทำบุญร่วมกับเรามา ควรที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้พบพระพุทธเจ้า
ดูสิพี่ตะปุสะ อยู่ดีๆเกวียนของเราทุกเล่มก็หยุดนิ่งเหมือนล้อถูกตรึงติดกับพื้น คนของเราช่วยกันเคียนตีวัวให้ออกแรงลากเท่าไรเกวียนก็ไม่ยอมขยับเลย
แปลกจังทำไมถึง
พาณิชย์ทั้งสอง พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าขณะนี้มีมหาบุรุษเพิ่งจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้เกตด้านโน้น พวกเจ้าจงไปกราบเคารพและถวายข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงที่พวกเจ้านำติดตัวมา พวกเจ้าก็จะพบกับประโยชน์สุขตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถวายข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงขอพระพุทธองค์ทรงรับด้วยเถิด
บาทของเราหายไปก่อนวันตรัสรู้เมื่อครั้งที่รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ถาดทองที่ใส่มา ได้อธิษฐานบารมีลอยน้ำไป คราวนี้นายพาณิชย์ทั้งสองมาถวายอาหาร บรรพชิตไม่ควรจะมีบาตรเกินกว่าหนึ่งใบ
ข้าพระพุทธเจ้าตปุสสะ และน้องพัลลิกะ ขอแสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา และขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองปรารถนาจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเพื่อไว้สักการะบูชา ขอทรงประทานด้วยเถิด
เราได้ตรัสรู้ธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง ยากที่คนทั่วไปจะรู้และปฏิบัติได้ บุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวก พวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อฟังธรรมก็รู้และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็ว เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ เมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันที พวกที่มีสติปัญญาปานกลาง เมื่อฟังธรรม และได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติม ก็สามารถรู้ และเข้าใจได้ในเวลาไม่นาน เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ ซึ่งจะบานในวันถัดไป พวกที่มีสติปัญญาน้อยเมื่อฟังธรรม และได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอ มีความเพียรมีศรัทธา ในที่สุด สามารถรู้และเข้าใจได้ เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งจะค่อยๆพ้นน้ำแล้วเบ่งบานได้ในที่สุด พวกสุดท้าย แม้ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้ แต่ก็เป็นปัจจัยให้บรรลุธรรมในภพต่อๆไป เปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตม มีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลา ไม่มีโอกาสพ้นน้ำเพื่อเบ่งบาน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราจะรักษาชีวิตไว้ เพื่อเผยแผ่พระธรรมสั่งสอนมวลมนุษย์ จนกว่าพระพุทธศาสนาจะแพร่หลายประดิษฐานมั่นคง เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์
สาธุ สาธุ สาธุ
เฮ้ย น่าเสียดาย อาลาลดาบทสิ้นชีพมา7 วันแล้ว ส่วนอุทุกดาบทก็มาด่วนจากไปเมื่อวานนี้เอง นี่ถ้าอาลาลดาบทยังมีชีวิตอยู่ต่ออีก7 วัน และอุทุกดาบทอยู่คอยท่าอีกเพียงวันเดียว ทั้งสองก็จะได้บรรลุอมตะธรรมอย่างแน่นอน
พระพุทธองค์ ทรงหยั่งรู้ด้วยทิพยญาณ ถึงความตายของอาลารดาบส กับอุทกดาบส แล้วทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เคยปรนนิบัติเมื่อครั้งที่ทำทุกรกิริยา ว่าเป็นผู้มีสติปัญญามาก ถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนา จะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว